สวัสดีครับ วันนี้มา รีวิว หลวงพ่อเงินนะครับ บางคลาน เป็นเนื้อเปียกทองนะครับ มีตะเข็บ น่าจะเป็นพิมพ์ขี้ตานะครับ เปียกทอง มีคราบอยู่ข้างหลังนะครับ ครับ พระพักตร์ นี่ที่เศียรท่านนะครับ ด้านหลังเศียร ก้นครับ ประมาณนี้ <coughs> เนื้อสวยมากครับ เปียกทองด้วยนะครับ แต่ก็ไม่รู้ว่า เป็นพิมพ์อะไร แท้หรือไม่นะครับ แต่ว่า เนื้อหา มีเสน่ห์นะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ